สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมอัปเดตล่าสุด มาในรูปแบบชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีลับลวงพรางวันนี้ มาพร้อมอัตราความเชื่อมั่นของกูรูเกาและเกาจิ้งที่มีต่อมวยไทย7สีนะ ความเชื่อมั่นเนี่ยได้จากภานุพงษ์เจริญศรี ภานุพงษ์เจริญศรีส่งอัตราความเชื่อมั่นมาให้หงแดงวิเคราะห์นะ วันนี้มาให้หงแดงวิเคราะห์ มาดูซิว่า ความเชื่อมั่นของหงแดงกับความเชื่อมั่นของกูรูและเกาจิ้งจะไปในทิศทางใด วันนี้ชั่งก่อนชกน่าสนใจมากๆ คู่หนึ่งอเล็กยอดยุทธมวยไทย เจอ กับเพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราหรือธนูเงินเกียรติชัชนันคนเดียวกันนะ ฟอร์มล่าสุดอเล็กเนี่ย2ฟอร์มล่าสุดชนะศิลาชัยดาบชานกองปราบ ชนะยอดกันช้างนครศรีขณะที่เพชรนิวัฒน์หรือธนูเงินเนี่ย ชนะจอมโหดเล็กนุ้ยสี่มุมเมือง2ไฟเลยอเล็กนักสู้จากมาร์เซนะนักสู้จากมาร์เซฝรั่งเศส มา102ปอนด์ตามพิกัดเมื่อเช้าเนี่ยตะเภาแก้วพามานะเสียน้องพามา ขณะที่ เพชรนิวัฒน์เจี๊ยบรามอินทราเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยพี่แชมป์ คุณพ่อนะพี่หมี พามานะพามาชั่งน้ำหนัก เพชรนิวัฒน์เนี่ยมา 102.6 ลด 0.6 นะ ความเชื่อมั่นเนี่ยความเชื่อมั่นกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่อเล็กนะ มองไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยมองว่าสรีระรูปร่างดูใหญ่ดูลอยกว่า เป็นมวยฝรั่งที่อาวุธดีมากๆขณะที่ เพชรนิวัฒน์เนี่ยเพชรนิวัฒน์เด็กดองนะหงแดงมองว่าเป็นเด็กดอง102ปอนด์ที่อายุ17หงแดงมองว่าเพชรนิวัฒน์นี่คือเด็กดอง เด็กดองเนี่ย แกร่งทั่วแผ่นนะอาวุธเนี่ยเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวในเหนียวแน่น มวยคู่นี้ถ้าบอกว่าสรีระรูปร่างดีกว่าสูงยาว ลอยก็ต้องอเล็กขณะที่เพชรนิวัฒน์เนี่ยเก๋าเกมแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองไปที่อเล็กนะขอเปลี่ยนใหม่เลยวันนี้เปลี่ยนใหม่มองไปที่อเล็ก มองไปว่าอเล็กนี่นะซ้อมอยู่สิงห์มาวินสรีระรูปร่างดูดีมากๆดูลอยกว่าดูยาวกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชนนะและวันนี้เพชรนิวัฒน์มาลดน้ำหนักด้วย ลด 0.6 หงแดงมองว่า 0.6 เนี่ยอาจจะทำให้เพชรนิวัฒน์เหนื่อยก็ได้วันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงชอบไปที่ลูกโหดของยอดยุทธอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะวันนี้อัตราความเชื่อมั่นต่างๆกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยเบียดเบียดเลยคู่นี้เบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2คู่2ยอดกันช้างนครศรีเจอคีเลียนพุ่มพันม่วง102 ยอดกันมา 102.8 ขณะที่คีเลียนนะ คีเลียนมา 102.6 ยอดกันเนี่ยพี่ช้างนครศรีพามานะขณะที่คีเลียนเนี่ย พิวิทย์เพชร40,000พามา ยอดกันเข่าในอาชีพนะฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพ้มนพระราม สิทธิ์เพชรจะรู้กันแพ้อเล็กยอดยุทธมวยไทย ขณะที่คีเลียนเนี่ยชนะนอกยก2 3มิตรจำป่าบอล ชนะจิรวัตรสราชภูมิโอ้โห เข่าในอาชีพด้วยกันทั้งคู่ยอดกันเนี่ยเข่าขวางหน้าเข่ายัดไส้ทำได้ดีวันนี้สรีระรูปร่างดูดี ขณะที่คีเลียนนะคีเลียนเนี่ยเข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันมวยขวา นอกนี่มีแข้งขวา อัตราความเชื่อมั่นมวยคู่นี้กูรูเกาจิ้งเขาเชื่อมั่นไปที่ ยอดกันช้างนครศรี เบียดเบียดนะไม่ห่างนะ อัตราความเชื่อมั่นนี้ไม่ห่างเลย มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองไปที่ยอดกันนะมองไปที่เข่าใน มองว่ายอดกันเนี่ยรูปร่างสรีระ เบียดคู่ขี้สูสีแต่มองว่ายอดกันเนี่ย ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะ ขวางหน้าแทง เสียบ ยัดไส้เนี่ยทำได้ดีวันนี้ เบียดชนเบียดชน จะเบียดเฉือนชนะคินเลียนพุ่มพันม่วงสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ FC ที่ต้องการติดฟิล์มกรองแสง ติด กล้องถอยหลังติดจอ Android ยี่ห้อโมโจนะ สามารถไปติดได้ที่ CG คาดอนเมือง ถ้าบอกว่าไปจากหงแดง 10% นะลด 10% ทันที สามารถไปใช้บริการได้นะสามารถไปใช้บริการได้ ถูกมากๆอย่างหงแดงติดฟิล์มกรองแสงกาวเร่เนี่ยจากอเมริการรับประกัน10 ปีนะเป็นฟิล์มกรองแสงประเภท sun นะ sun แสงเข้ามาเนี่ยจะกรองแสงไม่ให้แสงเข้ามาถูกผิวแล้วเป็นภัยต่อผิว นี่คือข้อดีของฟิล์มกาโอเร่จากอเมริกานะรับประกัน10 ปีถ้าบอกว่าไปจากหงแดงลด 10% มาที่ รองคู่เอกมังกรทองเพชรเกียรติเพชรเจอกับพลังบุญหมวดลำปาง128มังกรทองนี่มาตามพิกัดขณะที่พลังบุญก็มาตามพิกัดนะ มังกรทองเมื่อเช้านี่พี่เฉียบกับบังแขกพามา ขณะที่พลังบุญนี่มากับเทรนเนอร์2คนนะมากับเทรนเนอร์2คน ผ่านด้วยกันทั้งคู่ฟอร์มล่าสุดมังกรทองแพ้แตกยก3เมาคลีพุ่มพันม่วง ชนะ เพชร9ล้านสิงห์มาวินส่วนพลังบุญ ชนะมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มชนะซาเวียสอเดชพันธ์ มังกรทองขวาแข้งขวาหมัดขวาในเหนียวแน่นขณะที่ พลังบุญเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวมวยคู่นี้เคยเจอกันมา2 ปีที่แล้ว เป็นมังกรทองชนะคะแนนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งที่ช่อง7 หงแดงชอบไปที่มังกรทองนะชอบไปที่แข้งหนักแรงในเหนียวแน่น กูรูเกาจิ้งเขามองไปที่มังกรทองเหมือนกันกับหงแดงเขามองไปทางเดียวกันเลยวันนี้กูรูเกาจิ้งมองไม่ห่างนะมองคู่นี้มองว่าเบียดคู่ขี้สูสีมากๆมวยคู่นี้หงแดงก็ยังชอบไปที่มังกรทองดูว่ามังกรทองเหลื่อมกว่านะเหลื่อมกว่าในเรื่องของสรีระรูปร่างดูว่า เวทอาวุธเนี่ยมังกรทองน่าจะดูดีกว่าวันนี้ มังกรทองจะเบียดเฉือนชนะพลังบุญหมดด่านลำปางสนุกนี่คือชั่งก่อนชกมวยไทย7 สี อาทิตย์ที่18 สิงหาคมอัปเดตล่าสุด มาที่คู่เอกไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่าง เจอราชเดชเทียนมวยไทย121ไม้สังคำมา 121.2 นะขณะที่ราชเดชมาตามพิกัด ไม้สังคำเนี่ยกิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนพามาโอ้โห3ฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะเจ้าอินซีนะวัน ชนะนอกยก3สิงห์ดำกาแฟโฟกัสช่อง7ชนะนอกยก1เพชรแสนสุขโชคมันแสนวัน ขวาไฟเตอร์เปิดเกมนะซ้อมอยู่กองทัพภาคที่3กิ่งไผ่กอศักดิ์ลำพูนควบคุมการฟิตซ้อมอยู่ขณะที่ ราชเดชเนี่ยราชเดชเทียนมวยไทยจากอุตรดิตถ์นะชนะพยัคฆ์อุดรพุ่มพันธ์ม่วงแพ้ฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์แพ้ฉัตรพลอยพอหอมกลิ่น ซ้ายจังหวะฝีมือแข้งซ้ายดีนะแข้งซ้ายจัดจ้าน มวยคู่นี้วันนี้ กูรูเกาจิ้งเขามองไปใน ทิศทางเดียวกัน หงแดงก็มองไปเหมือนกูรูเกาจิ้งมองไปที่ไม้สางคำนะโอ้มวยคู่นี้เบียดมากๆเลยเบียดนะกูรูเกาจิ้งให้เบียดมากๆ3ยกแรกเนี่ยมองว่าไม้สังคำน่าจะไปก่อนซื้อไปที่ไม้สังคำก่อนนะมองว่าไม้สังคำเนี่ยมีหมัด ที่เช็คบินคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาขณะที่คู่ต่อสู้นะราชเดชเนี่ยซ้ายแข้งซ้ายหนักแรง ถ้าผ่าน3ยกไปได้ถ้าผ่าน3ยกไปได้ราชเดชก็มีโอกาส แต่วันนี้กูรูเกาจิ้งเขาเชื่อมั่นไปที่ไม้สังคำเขามองว่าไม้สังคำเนี่ย ลุ้นเช็คบินนับน็อกได้ อัตราความเชื่อมั่นนะกูรูเกาจิ้งเขามองไปที่ไม้สังคำ เบียดนะถ้าเป็นม้าก็มองว่าม้าต้องถ่ายรูปเข้าเส้นชัย วันนี้หงแดงชอบไปที่ไม้สังคำวันนี้จะเบียดเฉือนชนะ ราชเดชทีเอ็นมวยไทยสนุกชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยมวยหูตีมวยชิดจิ้มมวยรักมวยชอบก็แอดหง118มาที่มวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะชอบมาก ชอบไปที่มังกรทองเพชรเกียรติเพชร วันนี้มังกรทองดูว่าใหญ่ดูว่าลอย เดือนหน้าเดือนกันยายนได้ลูกสาวนะตอนนี้สาวหน้าแล้วได้ลูกสาวยินดีด้วยกับพ่อมือใหม่นะมังกรทองแล้วมังกรทองเนี่ยตัดผมสวยมากๆเป็นช่างตัดผม สำหรับวันหยุดนะวันหยุดก็ตัดผมให้น้องๆในค่าย หลังจาก นั้นก็ทำการฟิตซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรโดยมีบางแขกนะ โดยมีบางแขกและพี่เฉียบเป็นคนดูแลอย่างใกล้ชิด นี่คือชอบหนึ่งชอบสอง ชอบไปที่ยอดกันช้างนครศรีวันนี้มองว่ายอดกันนะแกร่งกว่าผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่า ตลาดหลักทรัพย์ความเชื่อมั่นเทไปที่ยอดกันหงแดงก็มองยอดกันวันนี้ยอดกันจะเบียดเฉือนชนะ คีเลียนพุ่มพันธ์ม่วงสนุกนี่คือชอบ2ชอบ3วันนี้หงแดงชอบไปที่อเล็กยอดยุทธมวยไทยวันนี้ดูว่าใหญ่ลอยกว่าเหลื่อมกว่านะวันนี้มองว่าอเล็กรูปร่างสรีระรูปร่างดีมากๆวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรนิพนธ์เจี๊ยบรามินทาหรือธนูเงินเกียรติชัชนานเบียด ส่วนชอบสุดท้ายหงแดงชอบไปที่ไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่าง มองว่าไม้สังคำเนี่ย วันนี้3ยกแรกนะ3ยกแรกวันนี้เดินเบียดเดินชนเดินเบียดเดินชนถ้าเกิดว่า3ยกแรกไม่สามารถเผด็จศึกคู่ต่อสู้ได้ ยก4ยก5ก็ลำบากเพราะคู่ต่อสู้นี่ซ้ายคมเหลือเกิน วันนี้มวยคู่นี้ถือว่า 50-50 เบียดคู่ขี้สูสีแม้อัตราความเชื่อมั่นก็เหมือนกันเบียดคู่ขี้สูสีมากๆวันนี้หงแดง มองไปที่ไม้สังคำนี่คือชอบสีไม้สังคำเช็คบินคู่ต่อสู้ได้ตลอดเวลาเป็นมวยมีในทองวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะราชเดชทีเอ็นมวยไทยเบียดเบียด FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์วันนี้เวลาหมดเวลาก่อนจากกันขออวยพรให้ FC หงแดง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนวันนี้ขอให้มีโชคมีลาภสวัสดีครับ